ปฏิบัติการที่ 5 การวางโค้งผสม จากภาพสเก็ตการวางโค้งผสม เมื่อนำไปคำนวณจะได้ดังภาพ และตาราง ขั้นตอนการทำ กำหนดจุด PI แล้วทำการตั้งกล้องเพื่อกำหนดจุดอ้างอิงอื่นๆ กำหนดจุดอ้างอิงอื่น ๆ จากระยะและมุมที่ได้จากการคำนวณเพื่อวางโครง ได้แก่จุด PC จุด PI 1 จุด PI 2 และจุด PT หลังจากนั้นทำการลากเทปจาก PI 1 ไปยัง PI 2 เพื่อหาระยะ PCC ตั้งกล้องที่ PC และ backsight ไปยัง PI ตั้งจานองศาราบเป็น0แล้วทำการวางโค้ง L1 ตามตาราง เพื่อได้ตำแหน่ง PCC 1 ตำแหน่ง PCC มีความคลาดเคลื่อน 6.3 เซนติเมตร ทำการตั้งกล้องที่ PCC 1 แล้ว backsight ไปยัง PC ตั้งค่าจานองศาราบเป็น0ดำเนินการวางหมุดวงโค้ง L2 จะได้ PTT มีความคลาดเคลื่อน 5.6 เซนติเมตร จากการทำปฏิบัติการการวางโค้งผสม พบว่าค่าที่ได้มีความคลาดเคลื่อน ซึ่งอาจเกิดจากผู้ทำการทดลอง ลักษณะของพื้นที่ที่มีความสูงต่ำไม่เท่ากัน